วันนี้ได้ค้นพบ สวนผักไทยใหม่นะคะ ซึ่งอยู่ที่เมือง Obdam ใกล้ๆ ที่ถ้ามาก็แถวแถวอาร์คมาหรือเมืองโฮรนตรงนี้นะคะ ซึ่งถนนก็คือ Molenweg เลขที่แปด นะคะ แล้วก็ น้องแพรบอกว่าให้ใส่โค้ด รหัสไปรษณีย์ด้วย ก็จะหาง่าย หรือไม่เช่นนั้นก็จะต้องไปวนในทางเล็กๆอะไร ทำให้เสียเวลา นะคะ พอเห็นตรงนี้เข้ามาปุ๊บ เห็น กังหันลม แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ เข้าไปจอดได้เลยค่ะ ซึ่งว่ามีที่จอด เอ่อ เป็นกิจลักษณะดีมากเลย และตรงนี้ก็เป็นทางเข้าสวนนะคะ ด้านข้าง มีคนเก่ง อยู่ข้างใน ผักบุ้งก็ ปลูกเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะอยู่ค่ะ แต่โตไม่ทัน ปัง
ผักปรังมีด้วย ยอดสวยมากเลยค่ะ ผักปรังแดง ข้าวโพดก็มีเยอะเลยนะคะ ออกฝักแล้วด้วยก็มี มีเยอะค่ะ ต้องดูใต้ๆเนาะ ใหญ่ หลากหลายขนาด พูดถึงมะเขือก็มีหลายพันธุ์ค่ะ งามเลยนะคะ หลากหลายพันธุ์จริงๆ อันนี้มะเขือเทศ มีแต่สีเขียวนะคะ ใบงามน่าดูเลย ปลีโอ้ยสวยสวย เดี๋ยวต้องขอตัดสักหัวหนึ่งแล้วเนี่ย อยากจะชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไง
หวานหอมกรอบอร่อยมากค่ะ
ใช่
กะหล่ำปลอดสาร
แล้วเบลอเลยอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สามก็ได้ค่ะ เลขดี <laughs> ตอนนี้อากาศกำลังดีๆเลยนะคะ คือร้อน <laughs> ร้อนและดี ดูสิน่ารักมากเลย เป็นคนที่พิถีพิถันนะคะ ที่ไม่ลืมก็คือในนี้ก็จะเอาดอกไม้ตัดมาให้ด้วย
เห็น
แล้วยังมีดอกมะเขือด้วยนะ นี่โถ
ค่ะ
เสียดาย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
ฝากกับขอบพระคุณคุณครูทุกท่านนะคะ
อ่า เหรออ๋อ
ค่ะ
คุณครู
คุณครู
ครูอาจารย์
ค่ะ
ที่ได้เคยอบรมสั่งสอนมา
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ มีมะเขือดอก
ค่ะ
โอ้ใช่เวลาที่ไหว้ครูนะ
ใช่ค่ะ
โอ้
กับ
เยี่ยมเยี่ยมเลย
ขอบพระคุณคุณครูเช่นพี่นางเป็นต้นค่ะ
โอ้พี่นางด้วย
พี่นางอยู่ในวัดด้วยนะ
ค่ะ ต้องสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องใหม่ในวงการผักไทยในเนเธอร์แลนด์หรือเปล่าพูดอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งทำมาได้ สี่ห้าเดือนไหมคะมีนาเมษาพฤษภามิถุนา
โอ้ยน้อยมากเลยเพราะฉะนั้นต้นไม้ในโรงเรือนอันนี้เนี่ยอายุ สี่ห้าเดือนแค่นั้นเอง
จ้ะ
หรือว่าก่อนนั้นเรามาลงก่อนแล้ว
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ส่วนที่สี่ห้าเดือนนี่คือเราเพิ่งมาเริ่มอะค่ะ
ค่ะ
ต้นมะเขือนี่ก็ประมาณสองเดือน
สองเดือนเอง
ค่ะสองเดือนกว่า
โอ้ยมันโตเร็วมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างนี่สองเดือน
ใช่ค่ะ
แล้วพริก
พริกก็เนี่ยค่ะประมาณเนี้ยค่ะสองเดือนกว่าสามเดือนเนี่ยค่ะ
โอ้ยผักบุ้งอะไรก็เพิ่ง
ผัก ผักบุ้งมันเรา
เพาะเม็ดหวาน
ใช่ค่ะ
เพิ่งลง
ค่ะ
สองเดือนรู้ทำไมมันเร็วอย่างเงี้ยแล้วก็งามทุกอย่างเลยอ่ะ
ผัก ผักบุ้งนี่มันตัดไปแล้วก็ปลูกใหม่เรื่อยๆค่ะยี่สิบยี่สิบห้าวันก็ได้เก็บ
ดีมากเลย
ค่ะ
พี่พรค่ะ บอกว่าเฮ้ยปริยาไม่ลองไปดูสวนของน้องเขามั่งล่ะ แม่
แม่น้องอลิสค่ะ
อลิส
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัวของหนูเองชื่อ
น้องแพรค่ะ ค่ะ
แพร
คนจังหวัดแพร่โดยกำเนิดค่ะ
อ๋อถึงว่าเวลาที่คุยกันหลังไมค์นี่ก็คือเจ้า
เจ้า <laughs> ใช่ค่ะ
แพร่ พี่ก็แพร่
ฮะ
ค่ะ เจ้า
<laughs> แพร่ไหนคะ
ใต้แพร่
อาตายแพร่
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
ว่าเห็นเห็นหน้าอย่างนี้ไม่เชื่อใช่ไหมว่าสาวเหนือ อ้าวเนี่ยเหนือเหนืออะไรดีอ่ะอยู่ทางตอนเหนือแล้วกัน <laughs> นครสวรรค์
อ๋อ
ฟังสำเนียงก็รู้นะว่าไม่ใช่คนเหนือ
ค่ะ
นี่รู้ไหมเป็นสีที่พี่ชอบมากที่สุด
ใช่ไหมคะ
สีโอรส
ค่ะ
โหยแล้วตัดให้ดูสิเป็นคนที่แบบกุ๊กกิ๊กนะ
ก็ชอบใส่ใจอะคนอื่นนะคะ แบบเห็นทุกคนเป็นคนสำคัญเป็น เรานับถือตัวเราเองแล้วก็นับถือคนอื่นเราใส่ใจคนอื่นว่า จิตใจเขาอะไรเงี้ยเราจะชอบเป็นคนดูแล take care คนอื่น
ก็เลยตัดดอกไม้มาให้พี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหเข้ากันไหม
ก็พี่บอกว่าเป็นสีชอบสีชมพูเมื่อกี้
ใช่
สีชมพูสีโอรส
ตามที่พี่ได้แต่งชุดมานี่ก็คือว่าเป็นชุดประจำวัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือวันเสาร์
หนูชอบมากสีม่วง
แล้วพอมาแล้วเนี่ยน้องเขาบอกว่าเขาชอบสีม่วงเป็นชีวิตจิตใจที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ มันก็สวยอะนะ
ค่ะ
ตอนแรกเลยพี่ชอบสีม่วงแต่ทีนี้ได้ยินคนเขาบอกว่าสีม่วงมันสีอกหักนะ
ค่ะสีแห่งการรอคอยใช่ค่ะ
อะไรแบบอย่างนั้นพี่ก็เลยบอกว่าจะไม่คอยใคร <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็เปลี่ยนสีไปเลยเออเป็นสีชมพูหรือเป็นอะไรสีอะไรก็ว่ากันแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยชอบทุกสีค่ะ
<laughs> ค่ะ
ชอบทุกสี เนาะเราอย่าไป fix เลยอันนี้บอกพี่เองนะอย่าไป fix เลยอะไรสีอะไรก็ได้อย่างสีเขียวเนี่ยก็ได้เลยเห็นไหมคะอันนี้
ใช่ ค่ะ
สวนของหนูเนี่ย มันมีหลากหลายมากเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นส่วนผสมค่ะไม่ใช่ แค่สองสามอย่าง
ใช่
มี
แล้วมีผักอะไรบ้าง และอย่างน้อยที่เห็นตรงนี้อ่ะ
มีมะเขือเปราะ
ค่ะ
มีมะเขือยาวนะคะ ถั่วฝักยาวก็กำลังออกดอก เพราะว่าเราปีนี้เราทำผิดพลาด มันเป็นปีแรกเนาะ ไม่ค่อยเชื่อครูอย่างว่าละล้าน
อ๋อ ร้านอยากทดลองเอง
<laughs> ค่ะ อยากทดลองเองก็เลย
อ่ะทดลองเองมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
ค่ะ
ต้องทำด้วยตัวเองเราจะรู้
ใช่ จ้ะ
ค่ะ ก็เห็นหน้าตาความจริงอันนี้เพิ่งตัดมัน มันมันยังเล็กอยู่ใช่ไหมคะยังอ่อนอยู่
ใช่ มันยังอ่อนอยู่ค่ะ ค่ะก็เพิ่งตัดไปเมื่อวานนี้
แล้วก็ อ่า แล้วก็กับมะเขือเปราะดูซิคะไปไหนก็เจอแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ หวานกรอบมาก
อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่ความจริงแต่อันนี้ตัดมาให้เป็นดูเป็นตัวอย่างมีเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ ยังอ่อนใช่
เห็นใบอย่างนี้นะคะ ได้เรียนรู้เลยว่าวิธีการดูมะเขือยาวหรือว่ามะเขือเปราะหรือผักอะไรต่างๆเนี่ยต้องดูใต้ต้น
ค่ะ
อ่า แล้วมันก็จะมีเยอะเลย
ค่ะ
ที่พี่สงสัยก็คืออันนี้เป็นใบอะไรคะ
ผักโขมของคนเวียดนามอะ
อ๋อโอ้ขอโทษค่ะ
ใช่
เป็นผักโขมนี้เอาไปผัดก็ได้เลย
ฉะนั้นอัน ค่ะใช่ค่ะ ผัด
อ๋อ
แกงจืด แล้วแต่
แกงส้มก็ได้
คนชอบแกงส้มก็ได้ค่ะ
ที่ว่ามันน่าที่จะ
ค่ะ
คล้ายๆกับผักปลัง
ใช่ค่ะ บางคนก็เอาไปนึ่งกับปลาค่ะ กินป่นกับแจ่วอะไรนะ
นึ่งกับปลาอ๋อ
นึ่งปลาใส่นึ่งปลา
ใส่นึ่งปลา
ค่ะ
แล้วก็อันนี้มันอะไรคะ เยอะมากเลย
เป็น
เป็นแถวแถวงามด้วย
งาขี้ม้อนค่ะ คนเหนือจะปลูกงาขี้ม้อนประจำทุกสวนนะคะ เพราะหน้าหนาวๆนี่จะมีเม็ดงาออกค่ะแม่แม่
โทรศัพท์เหรอลูก แล้วยังไงลูก
โอ้จะกินขนม
อ๋อ อ่ะ อ่ะ ให้ได้ลูก
โอเค
ค่ะ
นะคะ
ไม่เป็นไรลูก เข้าใจเลยนะคะ เห็นไหมนี่เป็นชีวิตที่ โอ้โห แบบหลายอย่างในขณะเดียวกัน แล้วความจริงแล้วคนที่ทำได้ก็คือคนที่เป็นแม่ <laughs> ซึ่งว่าทำงานบ้านก็ได้
อืม
งานหลวงงานราษฎร์ แล้วอย่างถ้าลูกอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรก็ต้องคอยดูแลลูก เข้าชีวิตของเราเอง ลูกจะต้องปลอดภัย หรือว่าลูกจะต้องได้กินได้ทำในสิ่งที่ที่ลูกเขาอยากจะได้ แล้วหัวใจแม่นะคะ ก็ต้องหามาให้ลูกดูแลลูกอย่างสุดชีวิตเลย โอ้ยทึ่งแบบ แล้วเห็นใจเลยนะคะ แต่น้องเขาก็ดู เอ่อ สดใสร่าเริง ไม่ได้เครียดหรืออะไรยังไง เอาละคะ ตอนนี้ได้เห็นกันหมดทุกอย่างแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันบ้างนะคะ มุมนี้ก็มันก็จะอบอบร้อนๆนะคะ <laughs> แล้วเราเราเดี๋ยวไปดูที่มีมุมอื่นที่เย็นกว่านี้ไหม แล้วก็ไม่ใช่อะไรก็จะได้เห็นผักอย่างอื่นด้วยเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้นี่เป็นมุมแรกที่เราให้เห็นนะคะ กว้างเลย เนื้อที่เท่าไหร่คะ
พันเจ็ดร้อยค่ะ ที่เช่าตรงนี้
พันเจ็ดตารางเมตร
ใช่ พันเจ็ดร้อยตารางเมตรค่ะ
ค่ะ พี่ก็ว่าน่าจะ
ก็ประมาณไร่กว่า
ไร่กว่าๆพันหกก็ไร่หนึ่งอ๋อ
ไร่ไร่กว่าๆค่ะใช่ค่ะ
ไร่กว่าๆแต่ก็โอเคหลากหลายและดูว่ามีเอ่อไอเดียดีด้วยว่าเป็นสวนผสม
ค่ะ ใช่ค่ะสวนผสมค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันบ้างนะคะ สวยมากเลยสวยน่ารักดูสิ นี่อันสีม่วงอุ้ยเข้ากับตรงนี้เลย นี่เราก็มีสีม่วงเหมือนกันนะคะ <laughs> ไป